Toyota INNOVA เพิ่มความนุ่มนวลสร้างความเนียนนุ่ม โดยโช๊คอัพ Mono Yss แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีระบบวาล์ว Auto ควบคุมการดีดของสปริงได้ดี ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ ติดตั้งคู่กับสปริง Yss ที่จะสร้างความเนียนนุ่ม ในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการโคลง สปริง Yss ติดตั้งในรถ Toyota INNOVA คู่กับโช๊คอัพ Mono Yss mono tube สปริง Yss มีความหยุ่นตัวสูงสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งคู่กับโช๊คอัพ Mono Yss mono tube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ที่มีระบบวาล์ว Auto ควบคุมทำให้สปริง Yss ดีดตัวช้าลง ทำให้รถ Toyota INNOVA ติดตั้งโช๊คอัพ Mono Yss คู่กับสปริง Yss นุ่มนวลหนึบนิ่ง นั่งสบายสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร Toyota INNOVA อยากอัปเกรดช่วงล่างให้เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย ติดตั้งโช๊คอัพ Mono Yss mono tube แก๊สผสมน้ำมันคู่กับสปริง Yss โช๊คอัพ Mono Yss คู่กับสปริง Yss ใน Toyota INNOVA ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทาง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ในการควบคุมรถ ขับขี่อย่างมั่นใจ นี่คือโช๊คอัพ Mono Yss ติดตั้งคู่กับสปริง Yss ในด้านหน้ารถ Toyota INNOVA อยากอัปเกรดช่วงล่างให้เนียนนุ่มนั่งสบายไม่ว่ารถอะไรรุ่นไหน สนใจติดต่อเมิร์ส สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด โช๊คอัพ Mono Yss คู่กับสปริง Yss ที่เราทำการติดตั้งในรถ Toyota INNOVA เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ท่านที่ใช้รถ Toyota INNOVA ทุกรุ่นทุกโฉม ทั้ง INNOVA รุ่นใหม่และ INNOVA New Crystal อยากอัปเกรดให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ขอแนะนำโช๊คอัพ Mono Yss mono tube แก๊สผสมน้ำมัน สามารถติดตั้งคู่กับสปริง Yss เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โชคอัพ Mono เอส เอส คู่กับสปริง Yss ในรถ Toyota INNOVA เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย ด้านหลัง Toyota INNOVA ติดตั้งโชคอัพ Mono เอส เอส Mono Tube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีด ติดตั้งคู่กับสปริง Yss ที่มีความหยุ่นตัวสูง ดีดตัวช้า ทำให้ลดการอาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง เมื่อติดตั้งคู่กับโชคอัพ Mono เอส เอส ที่มีระบบวาล์วออโต้ ยิ่งควบคุมการดีดของสปริงได้ดี ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง นั่งนุ่มนวลหนึบนิ่งสบายตลอดการเดินทาง Toyota INNOVA ทุกรุ่นทุกโฉมติดตั้งโชคอัพ Mono เอส เอส Mono Tube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริง Yss Toyota INNOVA ทุกรุ่นทุกโฉมอยากนั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด